คุยโขมงบ่าย3 โมง
ร้องทุกข์ตำรวจไซเบอร์เอาผิดเจ้าของสถานบันเทิงย่านบางใหญ่ถ่ายบัตรประชาชนขณะไปเที่ยวเชื่อแอบขายข้อมูลเว็บพนัน ระทึกอุ้มเด็กลอดท้องช้างทำช้างตกใจเกือบโดนเหยียบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันวันที่ 6 มกราคมนะครับวันจันทร์คุณเอเลชา หลังจากท่านผู้ชมทั้งประเทศนะครับผมเข้าใจว่าเดินทางกลับไป สวัสดีปีใหม่กันมามากแล้วนะครับแล้วก็เราก็เสนอข่าวแต่ข่าวดีๆหมดเลยตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นวันนี้เปิดมาทำงานจริงทั้งหมดนะครับเหตุการณ์นั้นเปลี่ยนคุณเอเลชาเพราะว่า ข่าวสารนะครับมีแต่เรื่องของข่าวร้ายจะเป็นอุทาหรณ์อย่างดียิ่ง ดูบางข่าวหนูเหมือนหนังครับ ไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้หนังเรื่องเดชไอ้ด้วนครับ
โอ้ย
หวังอยู่แสดง นี่ครับวันนี้ยิ่งกว่าหวังอยู่อีกคุณนิรชา
เพราะว่าวันนี้ประเทศไทยเรามีปัญหาเรื่องยาเสพติดเรื่องของอาชญากรรมแล้วก็เรื่องอาวุธปืนค่ะปีใหม่แล้วก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆเนี่ยนะคะแต่ก็อยู่ในสังคมของเรารวมทั้งความเชื่อและสิ่งที่เป็นปัญหากับทุกคนเลยดิฉันอ่านข่าวเลยดิฉันยังตกใจเลยค่ะการแลกบัตรการถ่ายรูปบัตรประชาชนเวลาเข้าไปในหมู่บ้าน
ครับ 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 ครับ
หรือว่าสถานบันเทิงวันนี้เป็นเรื่องแล้วค่ะมาดูว่าจะทำยังไงให้รู้เท่าทันนะคะ
ครับ มาแล้ว ปืนบ้านเราหรือมันหาง่ายวาระแห่งชาติทั้งนั้นแหละครับที่รัฐบาลประกาศนะครับจะแก้ปัญหาภายในกี่เดือนกี่ปีก็ว่าไปไม่ว่าจะเป็นยาบ้าหรือยานะครับหรือแม้กระทั่งอาวุธปืนครับ
90 วันไง
ปืนมันหาง่ายท่านผู้ชมดูภาพกันต่อไปนะครับทำกันเกือบทั้งหมู่บ้านครับ
อะไรอ่ะ
ปืนเถื่อนคุณนิรชา นี่ครับเป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการติดตาม ลักลอบนะครับขายขนมแต่แอบอ้างนะครับ นี่นะแอบอ้างว่าขายขนมแต่จริงๆแล้ว
ไหนขนม
ปืนเถื่อนครับท่านผู้ชมดูภาพข่าวที่ตำรวจ จังหวัดนครสวรรค์นะครับและตามแกะรอยผู้ชายคนหนึ่งว่าชื่อนายเติงครับ โอ๊ตหนองอีเติงอายุ 23 ปี ภายในปั๊มน้ำมันนะครับใกล้บ้านหนองอีเติงอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์ครับ หลังจากที่ซุ่มมา2 วันแล้วในที่สุดแล้วนะครับ โอ๊ตหนองอีเติงก็ถูกควบคุมได้ขณะที่เข้าปั๊มน้ำมันเจ้าหน้าที่เขาก็แสดงตัวนะครับแล้วก็เอาลงมาเลยครับท่านผู้ชมดูภาพข่าวนะครับกล่อง2กล่องนี้เป็นกล่องขนมครับ ขนมแบบโบราณเลยเจ้าตัวบอกนะครับว่าผมจะขับรถไปส่งขนมว่าอย่างนั้นอายุเพียง 23 ปี แต่ตำรวจนะครับไม่เชื่อเอากล่องขนมมาเทออกเป็นไงครับท่านผู้ชมดูภาพข่าวตรงนี้ครับอาวุธปืนเถื่อน
ไหนขนม
ทำเองครับห่ออย่างดีเลยนายคนนี้บอกว่าจะไปส่งนะครับทางโซเชียลว่าอย่างนั้นนะ2กระบอกนะครับเป็นกล่องขนมบังหน้าแต่สุดท้ายนะครับเป็นอาวุธปืนอ้าว รับสารภาพเรียบร้อยนะครับต้องถูกดำเนินคดีนะครับต่อไปข้อหาความผิดก็เยอะนะครับเรื่องของอาวุธปืนเรื่องของการนะครับกระทำปืนด้วย นี่นะอย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจอึ้ง ตรงที่ให้ปากคำนะครับสำหรับนายโอ๊ตหนองอีเติง นะครับนายโอ๊ตบอกว่าบ้านผมทั้งหมู่บ้านทำอาวุธปืนเถื่อนเกือบทั้งหมดครับ
โอ้
โอ้โหงงไหมครับอึ้งไหมครับอึ้งครับผมก็อึ้ง แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับบางคนครับรู้ว่ามันผิดกฎหมายก็เลิกทำก็มีแต่เศรษฐกิจไม่ดีก็กลับมาทำใหม่ครับ เมื่อก่อนนะครับถ้าใครสั่งอาวุธปืนนี่ไปส่งกันนะครับกลางคืนรับมือต่อมือแต่ตอนนี้นะครับโลกมันพัฒนาแล้วส่งทางโซเชียลผมก็เลยเอากล่องทำขนมมาแล้วอาวุธปืนใส่แล้วจะไปส่งไปไปรษณีย์ถึงไหนก็แล้วแต่คุณนิรจาไปได้หมดครับ
อื ม
โอ
เออ้
ยงงไหมครับ นายเติงนายโอ๊ตนี่ครับบอกต่อไปด้วยนะครับว่าผมอายุ
น้องอีเติง
23 ปีแต่เท่าที่ทราบ การทำปืนเถื่อนในหมู่บ้านนี้ทำมาสมัยตั้งแต่ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ย
นะทำมานะครับแล้วก็รู้วิธีการขายถ้าสมมติว่าตำรวจจะมีการปราบอาวุธปืนเถื่อนอย่างเงี้ยทุกคนก็จะหยุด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  ตั้งสติครับใครแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านก็จะบอกเป็นสายเป็นสายกันนะครับก็บอกก็หยุดชั่วคราวแต่หลังจากนั้นก็ทำทำทำครับทำแล้วก็ส่งขายส่งขายส่งขายที่ไหนล่ะครับทั่วประเทศเดี๋ยวนี้ยิ่งส่งออนไลน์ยิ่งง่ายครับไปหมดเลยคุณเดชา
อืม
โอ้โห ข้อมูลแบบนี้นะครับตกตะลึงกันทั้งประเทศผมอ่านข่าวแล้วตำรวจนครสวรรค์พยุหคีรีไม่รู้ได้ยังไงครับอย่างนี้ก็ต้องล้างบางหมู่บ้านตรวจค้นให้หมดใช่ไหมคุณเดชาไม่อย่างนั้นนะอาวุธปืนมันก็เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ข่าวไม่ดีเราต้องนำเสนอนะครับเพื่อที่จะให้เป็นหูเป็นตาช่วยกันทำงาน
อืม โอ้โฮ โอ้โฮขนาดนี้เลย
ไม่อย่างนั้นนะครับโอ้โห เอ้า ก็ผู้ต้องหารับสารภาพหมดอะทำมาทั้งหมู่บ้านนะคุณเดชา
ด้วยความเคารพเหมือนพวก OTOP เหมือนพวกอะไร
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินะ
ที่ สืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่นเนาะแต่อัน้นี้เป็นอาวุธปืนเถื่อนแล้วลูกค้าเนี่ยตำรวจไม่รู้เลยคือคนข้างนอกเขายังรู้เลยอะ
โอ ครับ ครับ ไม่ นั่นสิ นั่นสิ
อยากรู้นะขายผ่านอะไรเฟซบุ๊กหรืออะไรแล้วส่งไปรษณีย์ได้ด้วย
ครับ โอ
ไม่รู้ประเทศไหนเขามีกันอย่างเรามั่งเนาะ
้ครับ ครับ
ปราบปรามกันสักทีก็ดีค่ะจากเรื่องอาวุธปืนมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นภัยใกล้ตัวที่บางทีเราก็ไม่ได้ฉุกคิดเหมือนกันคุณสุวิทย์
ครับ ครับเรื่อง
เวลาคุณเข้าไปไหนหรือว่าต้องการหลักฐานที่จะแสดงตัวขอบัตรประชาชนหน่อยเราก็ให้เขาไปบางทีเขาถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปด้านหน้าด้านหลังหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็บางทีก็ถ่ายรูปเราด้วย
ครับ อ๋อครับ
เป็นเรื่องแล้วค่ะที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งว่ากันว่าสถานบันเทิงนี้ถ่ายรูปบัตรประชาชนโดยไม่เซ็นเซอร์เลยคือเวลาจะเข้าสถานบันเทิงก็ต้องยื่นให้เขาดูอย่างคุณสุวิทย์ไม่ต้องนะ
ครับ ครับ
ว่าอายุถึง18หรือเปล่านะคะยื่นดูว่าเราอายุถึงแล้ว
เกินมา 5รอบแล้วครับ
เหรอคะอาจจะได้เบี้ยผู้สูงอายุเป็น 700นะปีนี้
ม เออ อืม
พอยื่นปุ๊บเขาก็ถ่ายรูปไว้ค่ะโดยที่ไม่ได้ปิดเลข13หลักนะคะแล้วก็ถ่ายรูปของคนที่เข้าไปด้วยบางคนคิดในแง่ดีค่ะว่าที่เขาถ่ายไปก็เพราะว่าจะได้เป็นหลักฐานด้วยแล้วเวลามีเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งก็จะได้ตามตัวได้ถูกคิดอย่างนี้แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะที่หนึ่งที่เป็นสถานบันเทิงที่นนทบุรีเข้าไปทีไรถ่ายรูปปุ๊บเสร็จปั๊บวันรุ่งขึ้นมาเลยค่ะขอแอดไลน์เว็บพนัน
อา อื มครับ อาๆ อืม ครับ อาๆอื มครับ อาๆเป็นไงครับ โอ้เว็บพนันออนไลน์โอ
เอ๊ะ มันยังไงอะห้รือเอาข้อมูลส่วนตัวไปขายเข้าให้
ครับ อา
เพจอีซอขยี้ข่าวเขาเอามาแฉแบบเนี้ย
อื
เขาบอกว่าเพจใหญ่ๆในโซเชียลเขาขุดคุยกันอยู่เรื่องนี้น่าสนใจค่ะว่าการถ่ายรูปบัตรประชาชนของลูกค้าที่เข้าใช้บริการในสถานบันเทิงต่างๆนั้นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการขายข้อมูล
มครับ อื มครับ เออๆๆ
call center อย่างนี้เว็บพนันแบบนี้ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวมันผิดกฎหมาย
อื มครับ
PDPC หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามค่ะแต่ท่านผู้กำกับสภ.บางใหญ่ณวันนี้บอกว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ดูกล่องนี้นะคะสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่บางใหญ่เนี่ยค่ะตอนนี้
เออๆ อืมครับ เออๆ
โดนร้องเรียนคือคนที่เขาไปเที่ยวเนี่ยเขาออกมาพูดเหมือนกันหมดเลยว่า
เออครับ
สุวิทย์เธอเจอไหมเมื่อคืนที่เราไปเที่ยวด้วยกันอะเช้ามาเลยนะ
เออ อืมครับ
เว็บพนันแอดเรามาทุกช่องทางเลยมันอาจจะเกิดว่าเขาเอาข้อมูลส่วนตัวเราไปขายหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นเรื่องหรือเปล่านะคะเพราะบางคนบอกว่าเจอถ่ายรูปบัตรประชาชนข้างหน้าข้างหลังด้วยตำรวจบอกว่าให้มาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนก็ดีนะคะตอนนี้
อาๆ อ๋อครับ อื
มีผู้เสียหายไปลงบันทึกประจำวันไว้หลายคนแล้วค่ะ
มครับ เออ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเปิดหลักฐานเลยร้านดื่มตัวอย่างย่านบางใหญ่นะคะนี่ตัวย่อแบบนี้นี่คือมันทำกันแบบนี้นะคะวิธีก็คือว่าเข้าไปเนี่ยถ่ายรูปอย่างที่บอกค่ะเอาข้อมูลของลูกค้าไปขายให้กับพวกสายเทาหรือไม่
อา ครับ อา อืมครับ อาๆ
คนที่ไปอย่างบางคนเขาบอกว่าเนี่ยผมไปตั้งแต่ปี66แล้วผมไม่ได้เห็นแค่นี้นะเห็นมีคนเสพยาด้วยโต๊ะข้างๆนะเมาแต่ไม่ได้เมาเหล้าไม่ยืนยันนะคะว่าร้านนี้ขายยาเสพติดหรือเปล่า2คือผมโดนเหมือนเพื่อนนั่นแหละไปทีไรเช้ามาโดนแอดเว็บพนันตลอดเลยก็อยากให้ตำรวจไปตรวจค้นหน่อยไหนจะเปิดสถานบันเทิงเกินเวลาอีกหรือว่าร้านนี้เส้นใหญ่ขนาดไหน
อืมครับ เออ อืมครับ
ทำไมทำได้ขนาดนี้บางทีพอผมไปโวยวายนี่เขาก็โทรหรือว่าอาจจะมากวนทางโซเชียลนะคะทาง Facebook ส่งข้อความมาคือโดนสกัดหลายวิธีไม่ให้ถึงตำรวจค่ะอย่างคุณโบ๊ทนี่หนึ่งในผู้เสียหายเป็นนามสมมุติแล้วกันนะ
อืมครับ อาๆๆ
โบ๊ทบอกว่าไปเนี่ยผมก็โดนเหมือนเพื่อนอ่ะ
อื
โดนถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็โดนเปิดเลข13หลักไม่สบายใจเลยก็เลยไปร้องเรียนที่สภ.
มครับ อาๆ
บางใหญ่นะคะตอนนี้ที่สภ.บางใหญ่บอกว่ามีคนมาแจ้งความเยอะเลยนะคะเพราะว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถูกถ่ายบัตรประชาชนไปเยอะแต่ทุกครั้งที่ไปเที่ยวก็จะมาร้องเรียนเหมือนกันว่า1 ยาเสพติด 2เปิดเกินเวลา3โดนเอาข้อมูลไปขายสีเทาอะไรอย่างนี้หรือไม่
โอ้ อ้อๆ เออครับ อา อา
ตำรวจต้องลงพื้นที่แล้วค่ะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็ยังบอกเลยนะคะ
ครับ อา
ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่
อืมครับ
อยากฝากให้ประชาชนได้รับรู้สิท้ธิส่วนบุคคลเนี่ยอย่างเวลาเราไปเที่ยวสถานบันเทิงหรือว่า
โอ เออ อาๆ
เข้าหมู่บ้านอย่างหมู่บ้านคุณสุวิทย์เป็นหมู่บ้านหรูเนี่ยดิฉันจะไปเยี่ยมคุณ
อืมครับ เออ
ต้องวางเอาบัตรประชาชนทิ้งไว้
อื
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายรูปด้านหน้าด้านหลังแล้วเอาไปทำอะไรหรือไม่นะคะ
มครับ นะ เออ
ถ้าเกิดสงสัยหรือระแวงก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะทุกวันนี้ก็อยู่ยากนั่นแหละค่ะ
อื มครับ
ก็จำเป็นที่จะต้องเอาไปเพื่อที่จะไปติดต่อไว้
เออ
มันมี2แบบนะคุณสุวิทย์
อืม
คือไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราเอาข้อมูลไปอะไรมันเปิดเผยแล้วเราก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะ
อาๆครับ อาๆ
ตอนนี้ 65 คนแล้วนะคะสำหรับที่สถานบันเทิงแห่งนี้
อื
หรือนี่เมื่อกี้ที่ฉันแอดเข้าไปเลยค่ะ
มครับ อาๆ
แอด Facebook นี้ไว้เป็นเพื่อนและไปแจ้งเหตุได้ค่ะ
อา
ที่หน่วย Eagle Eyes นะคะ ของกระทรวงดิจิทัลค่ะ โดยเป็นหน่วยตรวจสอบการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล
อืมครับ
ต้องป้องกันตัวเองแล้วค่ะสำหรับใครที่เอาข้อมูลไปขายนะคะตำรวจเตือนมา
อาๆ อา
ว่ามีโทษร้ายแรง
ครับ
มีโทษปรับสูงสุด 7 ล้านบาท
อา
และโทษจำคุกแล้วแต่ความเสียหาย เพราะว่านี่คือการผิดกฎหมายนะคะ
อ๋อครับ
พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวหรือว่า PDPA
อา
ค่ะเตือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ผู้บริโภคอย่างเรา
เออครับ
ไปไหนก็ต้องแลกบัตรมันก็เลี่ยงไม่ได้
อ้าว
หรือว่าคนที่คิดจะเอาเงินง่ายๆสั้นๆเนี่ยแบบว่าขายข้อมูลส่วนตัวให้กับพนันหรือว่าเว็บสีเทานะคะ
อา อื มครับ นะ
ก็ผิดกฎหมายเหมือนกัน
อันตรายนะครับแต่ประเด็นที่ต้องตามข่าวต่อนะครับบอกว่านี่นะไอ้มูลบาร์คลิปนะครับมูลบาร์นี่คุณนิเลชา สถานบันเทิงนะครับเปิดมานานแล้วแต่ทำไมเปิดได้ขนาดนี้
เปิดเกินหรือเปล่า
เนี่ยนะ แล้วใครอยู่เบื้องหลังบ้างปรากฏว่านะครับข้อมูลข่าวสารนะครับชัดเจนครับคุณเดชา
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ นะเป็นถึงขนาดนะครับลูกเขยของผู้บัญชาการภาค
มีสีไหม นั่นไง
โอ้โห อันนี้ก็ต้องล้างกันนะครับอ้าวเป็นข่าวไม่ดีครับ ข่าวต่อเป็นเรื่องของความเชื่อแต่จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ชมนะครับ คนโบราณหรือคุณนิเลชาหรือผมนะครับก็เคยมาแล้วแต่คุณเคยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เกิดขึ้นมานะครับแต่ยังไม่เกิดตั้งแต่แม่อุ้มน้องอยู่ครับถ้าเจอช้างมาต้องลอดท้องช้าง
ทำไมอ่ะ
แต่แม่ไม่ได้ลอดแล้วครับพอออกมาแล้วเอาเด็กก็ลอดเพราะอะไรครับ ช้างเป็นสัตว์ใหญ่นะครับเป็นสัตว์มีบุญบารมีเพราะฉะนั้นถ้าลอดท้องช้างได้ ก็จะเป็นคนที่ว่าแคล้วคลาดเกิดมาโชคดีรอดทุกสิ่งทุกอย่าง
รอดปลอดภัย อ๋อ
แต่เหตุการณ์ความเชื่อตรงนั้นไม่ได้เป็นภาพแบบนี้สิครับอันนี้เป็นอุทาหรณ์น่ากลัวครับ
เกือบไม่รอดน่ะ
ท่านผู้ชมดูภาพข่าวนะครับที่ ร้านมือถืออ้ำโมบายอยู่ที่บ้าน งะนาคันหักอำเภอตำบลพระเพิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับได้มีการเผยแพร่นะครับผ่านโซเชียล ช้างเชือกนี้นะครับกำลังนี่นะ เดินให้ผู้คนนะครับมา ซื้ออาหารครับ
อา
อาหารนะครับให้กินซื้อกล้วยซื้ออะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห ชาวเท้าขอประทานโทษนะครับใช้เท้าถีบคนที่อุ้มเด็กนะครับกลิ้งโคโลไป
นั่น
ดีนะครับไม่กระทืบซ้ำอันนี้เป็นภาพมุมหนึ่งนะครับช้างเชือกนี้ก็ถูกนะควานช้างนั้นเอาขอสับหัวให้นิ่งสงบครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมดูภาพอีกมุมหนึ่งนะครับว่าช้างเชือกนี้กำลังออกทำมาหากินอยู่ ปรากฏว่ามีลูกหลานมีเด็กๆของเราใช่ไหมครับชาวบ้านนี่นะอุ้มมาตั้ง 3-4 คนครับอุ้มกำลังอุ้มลอดท้องช้างปรากฏว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ ช้างนี่ใช้เท้าเตะขอประทานโทษใช้พูดภาษาชาวบ้านแบบนี้ครับเตะดีนะครับไม่เหยียบซ้ำคุณเดชาแล้วก็เด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะครับโน่นครับไปทางโน้นเล่มภาพอีกมุมนึงก็ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมอุ้มมาแล้วครับแม่อุ้มเด็กๆมาแล้วครับเป็นผู้หญิงนี่นะอุ้มคล้องมาทางโน้นสุดท้ายนะครับก็กำลังลอดพอดีพอลอดพอดีไปปั๊บนะครับช้างเท้าขวาคุณเดชา
อืม เหยียบไหม
นะก็เลยนะครับเตะเข้าไปนะดูอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับจะดูซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเป็นคนมีความเชื่อแบบนี้แบบโบราณนั่นนะครับนี่นะเห็นไหมขี่ออกไปแล้ววิ่งโคโลครับไม่รู้เด็กตกอกตกใจมากหรือเปล่าแต่ผมเห็นภาพนะครับร้องไห้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีการแชร์บอกว่าเรื่องของความเชื่อแบบนี้นะครับยังสมควรอยู่ไหม
โอ๊ย เตือนกันนะ
หรือนะครับ ดีแล้วครับที่ไม่ได้ชีวิตใหม่คุณเดชา
ใช
เพราะว่าความเชื่อนะครับบอกว่าถ้าลอดท้องช้างแล้วโดยเฉพาะแม่ลูกอ่อนนะครับ
่
โอ้โหลูกเกิดออกมาจะเป็นคนมีบุญญาวาสนาหน้าเกรงขามรอดพ้นอุปสรรคทุกอย่างทุกเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาหากินก็ขึ้นครับ แต่สุดท้ายนะครับมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นอุทาหรณ์แต่นะครับ ทำไมนะครับว่าความเชื่อตั้งแต่เดิมแล้วก็รอดอยู่เรื่อยๆแต่มันเพิ่งเกิดมันมีสิ่งแวดล้อมครับ นี่นะไม่รู้หรอกครับใจช้างแต่ท่านผู้ชมเห็นภาพไหมคนเยอะไหมครับเนี่ยนะครับมีทั้งเด็กอะไรหลายคนด้วยอาจจะเกิดจากอารมณ์ช้างตอนนั้น
อืม
หรือสภาพแวดล้อมก็ได้ตอนนั้นเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่าเลยครับ นี่นะเขาบอกให้ปรับเปลี่ยนครับคุณเดชาคือไปลอดท้องช้างที่เป็นท้องช้างปั้นครับ
อืมอย่างนั้นดีกว่า
นี่นะท้องช้างปั้นนะครับก็มีจิตอธิษฐานนะครับความเชื่อนโมตัสสะ3รอบนะครับแล้วก็เวียนนะครับวิธีการเวียนท้องช้างลอดท้องช้างต้องเวียนขวาเหมือนกับเวียนเทียนคุณเดชา
แน่ โอ้
ต้องเป็นนะครับมีสวดมนต์ด้วยอิติปิโสนะครับก็ต้องบอกว่าสัพเพสัตตาเลยนะยาวเหมือนกันนี่ครับเป็นความเชื่อแต่บางทีความเชื่อมันครับมันต้องให้ถูกวิธีเนี่ยนะเอาดีกว่านะครับผมก็ลอดคุณเดชาเป็นเด็กๆนี่นะแต่ปัจจุบันนะครับเอ๊ะผมเคยไปทำข่าวกับคุณเนี่ยที่จังหวัดอะไรระยองนะครับยังไปลอดใต้ท้องช้างปั้นอยู่เลย
ล่ะ ใช่ ท้องปั้น
เห็นไหม
ยังดูเลยใต้ท้องช้างมันก็มีอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะ
เออครับเอาไปดูเลยนะ ครับ
แต่อย่างที่เห็นค่ะคุณสุวิทย์สงสารน้องช้างเหมือนกันนะน้องก็เดินมาไกลร้อนก็ร้อนก็คงหิว
ครับ ใช่ กดดันกับสภาพแวดล้อมไง
ใช่ก็คงหงุดหงิดและตกใจอะค่ะสงสารเด็กอะค่ะที่แม่หรือว่าผู้ปกครองอุ้มอยู่อะเขาก็คงตกใจเหมือนกันถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็คงจะเสียใจกันไปตลอดชีวิตนะ
ครับ ครับ ครับ
ช้างเอามาเร่แบบนี้ผิดกฎหมายนะคะสำหรับคนที่เอาช้างมาแล้วพ่อแม่จะทำอะไรคิดให้ดีๆค่ะว่าความเชื่อนั้นมันปลอดภัยแค่ไหนนี่ถ้าบอกอาจารย์เบียร์นะกระโถนปิวเลยนะเนี่ย้
ครับ อื ครับ โอ
เนาะลอดท้องช้างแบบนี้
<laughs> อาจารย์เบียร์งานเข้าแล้วตอนนี้ล่าสุดนี่นะ
คุยโขมงบ่าย3 โมง
มาเรื่องความรักบ้างคุณสุวิทย์สินสอด
ครับ สินสอดเรื่องดีนี่ครับสินสอดทองมั่นนี่นะ
<laughs> 10 หมื่น 15 หมื่นนี่ไหวไหม
ครับ ครับ ถ้าเงินเนี่ยผู้คนอาจจะไหวอยู่นะแต่ถ้าทองไม่ไหวทองมันกำลังขึ้นราคาแต่ทำไมล่ะ
แต่ก็ต้องให้เขาแล้วค่ะเจ้าสาวเขาท้องนี่แล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้150,000ต้องเอามาให้แต่มันไม่พอมีแค่50,000มีแค่50,000เจอแบบนี้เลยค่ะนี่คือสภาพบ้าน
ทอง เอา
หลังจากที่สาวเจ้าไม่ยอมอ่ะ
โอ้ โอ้
คือไหนอ่ะอีก100,000อ่ะ
โอ
มันมีไม่พ้อไหนว่าตกลงกันไว้150,000 แต่พอมี50,000ก็มาอาละวาดค่ะหลังจากสู่ขอกันแล้วแล้วมันไม่เป็นไปตามอย่างที่ตกลงกันไว้นะคะก็จากคู่รักจากคู่สมรสกลายเป็นคู่กรณีไปแล้วค่ะ
อ้าว เอ้ ยครับ ครับ กลายเป็นคู่ อ้าว
อยากได้ตังก็กลายเป็นเสียตังอีกเอ้านี่คือภาพประกอบบางส่วนของบ้านเจ้าบ่าว้นะพังนี่พัดลม
ครับ โอ โอ
อยากเห็นตอน้ที่เจ้าสาวไปอาละวาดนะคะเนี่ยเจ้าสาวคือคุณก้อยอายุ
ครับ
22 ปีเขาไปทุบไปตีพัดลมอีท่าไหนไม่รู้เสียหายไปประมาณ 5,000 บาทเห็นจะได้ค่ะ
โอ้ครับ
แต่ที่มันเจ็บที่สุดก็คือจิตใจของคนในบ้านเพราะว่าคนในบ้านนี่ก็ไม่ใช่ใครคุณย่ากับคนที่เป็นพี่สะใภ้
ครับ
และตัวเจ้าบ่าวเองคือคุณวสันต์ค่ะ
โอ้
ผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านนี้หมู่ที่ 3 บ้านชัยศรีตำบลป่าแฝกอำเภอพรเจริญบึงกาฬค่ะอยู่ริมถนนเลยเจ้าของบ้านคุณวสันต์นี่หนุ่มที่กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวก็ออกมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะบอกว่าเนี่ยแฟนผมเองอะก้อยเขาท้องอยู่ผมก็ไปคุยกับครอบครัวเขาแล้วล่ะว่าเดี๋ยวจะหามาให้ 150,000แต่ตอนนี้มันมี50,000นะจะไปหยิบยืมใครก็คงไม่ทันน่ะเพราะว่าอยากจะรีบแต่งงานเนื่องจากว่าก้อยท้องอยู่
เออ ครับ โอ้ ครับ เออ เออ เออครับ โอ
ก้อยบอกว่าถ้าไม่มีเงินเนี่ยเอาลูกออกเลยนะ
้ เออ
เพราะว่าอยากได้สินสอดจำนวนเท่านี้ก็ต้องหามาให้ได้ค่ะพี่สะใภ้บอกว่าโถวัดสันนะดูสภาพก็อยู่กินกันแบบนี้จะกินยังไม่มีเลยอีก100,000 ภายในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยจะไปเอามาจากไหน
อื ครับ อ๋อ ครับ อา
ย่าค่ะย่าบอกว่าไอ้ฉันก็หาเช้ากินค่ำหลังจากหลานมาบ่นฉันก็เดือดร้อนเที่ยวไปหยิบยืมเขาแต่ด้วยร่างกายอายุเห็นนะเขาบอกโอ้ย่าอย่ายืมเลยเดี๋ยวย่าไม่มีใช้หรอกจะไปทำงานทำการอะไรมาใช้เขาเป็นแสนค่ะตกลงกันวันที่
อืม อืมครับ โอ้ อืมครับ
5 ที่ผ่านมาช่วงเช้าพอช่วงบ่ายเจ้าสาวบอกว่าเจ้าบ่าวคงจะไม่มีให้แน่เลยบุกมาที่บ้านค่ะเจ้าบ่าวคือคุณวสันต์เนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก้อยมาคุยกับผมมาคุยกันนั่งมอเตอร์ไซค์อีกคนก็คุย
อ้อๆๆ อืมครับ โอ้โฮ เออๆ
ก้อยในถีบมอเตอร์ไซค์ล้มไป2รอบแล้วนะก็บอกก้อยใจเย็นๆอ้ย่าเพิ่งอะไรเดี๋ยวย่ากับพี่สะใภ้เขาจะเครียดไม่พอค่ะก้อยเดินเข้ามาในบ้านพังบ้านเลย
โอ เออ โอ
อันนี้ต้องใช้คำว่าพังบ้านนะคะ
้ครับ อืม
อาจจะโมโหเพราะว่าเธอท้องอยู่หรือว่าอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบไม่รู้แต่ถามวสันต์ว่าวสันต์จะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ย
เออ โอ้
ก้อยอย่างนี้เลยนะวสันต์มาผมก็ยังรักของผมอะแล้วก็ลูกก็ไม่อยากให้เอาออกอะค่ะก็คงจะต้องคุยกันต่อนะคะแต่นี่ก็คืออารมณ์ของว่าที่เจ้าสาวเขาก็คงมีเหตุผลแหละ
โอ้ครับ เออ โอ้ครับ เออครับ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อไปที่คุณก้อยและครอบครัวไม่มีการตอบรับกลับมาค่ะว่าเหตุใดถึงพังบ้านแล้วก็หงุดหงิดขนาดนี้นะคะ
อา อื มครับ อา
ในตัวของคุณวสันต์เองนั้นมีเงินอยู่ทั้งเนื้อทั้งตัวน่ะรวมแล้วอะไรแล้วนะไปหยิบยืมมาแล้วก็ได้
อืม
50,000 ยังไงก็ไม่ได้มากไปกว่านี้พี่สาวกับย่าเขาบอกว่า
อ๋อครับ
50,000 ก็บอกเขาไปเหอะว่า
เออๆ
50,000 อ่ะเพราะว่าถ้าจะไปบอกว่า 150,000 รอหน่อยเดี๋ยวหาให้ก็จะเจอแบบนี้อีกเพราะว่าจะผิดคำพูดผู้ใหญ่ด้วยไม่มีปัญญาจริงๆด้วยความเคารพนะย่าบอกว่าเอาเหอะให้มันเท่านี้เหอะจะเรียกสูงเกินไปมันไม่มีขอ
โอ้ครับ อื มครับ โอ้ อืมครับ
50,000 จะบอกว่า 2-3 วันจะเดือนนึงมาหามาให้
อืมครับ
มันคงเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากจะให้บ่าวสาวคุยกันดีๆ
เออ เออครับ
บางคนเนี่ยเขาไม่มีอะไรมาสร้างด้วยกันเองก็มีนะ
เออ โอ
ก็อ้ยากจะให้ค่อยๆพูดคุยกันนะคะคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่อยากยุ่งมากเพราะว่ามีลูกอยู่ในท้องอีกอะ
ครับ อื มครับ โอ้ ใช่ใช่ครับคุณเดชานะครับนี่นะโอ้โฮ ค่าดอง150,000นะครับสุดท้ายไม่มีก็กลายเป็นแสนสาหัสทั้งคู่
ไหวไหมอะ โอ้แล้วถ้าโมโหอะไรมาก้อยจะอย่างนี้อีกไห้มไม่รู้เนาะ
โอ นะครับถ้าสมมุติว่าไม่ท้องก่อนแต่งนะครับก็คงจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นี่นะเอาไปดูอุทาหรณ์กันแล้วครับเรื่องของความรักครับอืมครับ
ไม่รู้หรอก มาอีกเรื่องนึงค่ะคุณสุวิทย์เรื่องนี้สั้นๆแปลกประหลาดมากค่ะที่มีข่าวว่ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเปิดคอร์สอบรมนักศึกษาจีน
อา อ๋อครับ มหาลัยสยามนี่แหละครับเป็นเขารู้กันหมดอยู่แล้วเออ
และมีตำรวจไทยนะ <laughs> ตำรวจไทยเนี่ยเซ็นในใบประกาศด้วยเรียบร้อยค่ะตำรวจท่านนั้นโดนเด้งไปแล้วนะ
อืมครับ อาๆอาครับ2 คนไปอืมครับ
ล่าสุด มีคนถามค่ะว่ามหาวิทยาลัยนั้นจะออกมาแสดงความรับผิดชอบอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่ามหาวิทยาลัยสยามจัดการอบรมเองหรือคนนอกหรือมีคนในรู้เห็นเป็นใจมหาวิทยาลัยสยามค่ะร่อนจดหมายแจ้งคอร์สนี้แล้วค่ะว่าอาสาตำรวจจีนเนี่ยคอร์สนี้ที่มีการอบรมกันมีคนทำจริงคุณสวิทย์แต่ทำโดยพลการค่ะ
อา อืมครับ อาๆ อื มครับ อืม อาๆครับ อ้อ
มหาวิทยาลัยไม่เกี่ยวข้องแต่รัฐมนตรีอว.ไม่ยอมละค่ะบอกให้ไปสอบมาก็เนี่ยค่ะมีตำรวจเรานะแต่งกายเต็มยศ
อื มครับ เออๆ อื ม ครับ
ไปเป็นวิทยากรไปอบรมไปจนถึงเซ็นเอกสารที่เป็นวุฒิต่างๆให้กับชาวจีนเขาด้วย
เออๆ อื มครับ
แล้วค่าอบรมก็ไม่ใช่ถูกนะ
อา
30,000 แ 68 ค่ะ เรื่องนี้ทางด้านกระทรวงอวก็จะต้องมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ครับ
เนื่องจากว่ามีสถาบันอุดมศึกษาที่เกี่ยวข้องก็คือมหาวิทยาลัยสยามนี้ทำหนังสือเป็นเรื่องเป็นราวนะ คือเรื่องนี้จะเอาผิดใครก่อนดีก็ไม่รู้ทั้งหมดจะต้องชี้แจงมาโดยด่วนแล้วค่ะ
ครับ
และจะเข้าไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ไม่อย่างนั้นอย่างที่เราทราบกันนะ คนจีนก็เข้ามาทำอะไรเยอะแยะไปหมดค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นไปได้ที่มหาวิทยาลัยชี้แจงนะคะ
ครับ
ว่าเป็นนอมินีชาวจีนมาอบรมกันเอง คือตั้งโดยชาวจีนแล้วก็มาอบรมกันเองโดยเชิญตำรวจไทยไปเป็นวิทยากรแล้วก็เซ็นตำรวจเองก็บอกว่าเซ็นแค่ใบเดียวอะแล้วเขาเอาไปก๊อปปี้ทำเป็นเหมือนกับ
ครับ ครับ
certificate หลายๆใบ มันก็คงเป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็ใส่ชื่อคนจีนไปค่ะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำแบบนี้ไม่ได้ผิด เพราะฉะนั้นต้องเริ่ม
ครับ นะ
มีการเขาเรียกว่าอาจจะต้องกำจัดกันนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะทำกันไปตลอด เนื่องจากว่าที่ฉันไปเช็คนะ ยังมีการรับสมัครอยู่เลยคุณสุวิทย์
ครับ อ้าวเหรอโอ้ไม่ได้ครับไม่ได้นี่นะมันเรื่องใหญ่ของประเทศไทยนะครับอันนี้คุณเดชานี่นะ
ใช่ ก็รับสมัครกันอยู่ตลอดนะคะ ถ้าเกิดไม่ทำให้เป็นเยี่ยงอย่าง
อ้าวครับ
เดี๋ยวคงจะมีกันอีกหลายมหาวิทยาลัยหรือว่าหลายคอร์สค่ะ
ครับ ต้องพิสูจน์นะครับหาข้อเท็จจริงให้เกิดความกระจ่างสำหรับพี่น้องประชาชน ดูข่าวร้ายไปเยอะแล้วครับ เปลี่ยนอารมณ์บ้างนะครับข่าวดีๆสร้างรอยยิ้มให้กับคนประเทศไทยวันนี้0 องศาครับคุณเดชา
หนาวที่ไหนคะ
หนาวมากครับเดี๋ยวมาครับ
คุยโขมงบ่าย3 โมง
ข่าวดีเรื่องของอากาศหนาวคุณเดชาโอ้โหปีนี้อากาศหนาวเย็นนะครับเป็นใจมาก เฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จนถึงขณะนี้ครับปรากฏว่ายอดดอยอินทนนท์วันนี้อุณหภูมินะครับ0 องศาแต่ยอดหญ้านั้นติดลบครับ
แม่คันนิ้งก็มา
ติดลบเป็นครั้งที่4ท่านผู้ชมดูภาพข่าวนะครับที่นักท่องเที่ยวแห่ไปที่ดอยอินทนนท์ครับ นี่อากาศยังเย็นเยือกต่อเนื่องอุณหภูมิลดลงจากเมื่อวานนี้อย่างรวดเร็วครับ โดยเฉพาะบริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานอุณหภูมิวัดได้7 องศาเมื่อวานนี้ครับแต่ปรากฏว่าวันนี้ลดฮวบครับเหลือ0 องศาคุณเดชาและอุณหภูมิยอดหญ้านะครับวัดได้ก็คือว่าติดลบ
โอ้โห
1.9 องศาครับ ทำให้น้ำขาบริเวณน้ำค้างนะครับที่เกาะตามใบไม้นะครับเห็นไหม
แข็งเลยคันนิ้งเลย
นักท่องเที่ยวนะครับก็มาถ่ายรวมทั้งแสงแรก นี่นะสวยไหมครับสวยครับ นะขาวโพลนนะครับทางโน้นก็แสงขึ้นแล้ว
โอ้ยพระอาทิตย์ขึ้น
คนแห่ไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ไปเยอะอยู่แล้วคุณเดชาก็แห่ขึ้นไปเมื่อวานนี้ประมาณสัก 6,300 กว่าคนครับตามภาพที่ปรากฏนี่นั่นทุกวันนี่นะ
โอ้แน่น
การเกิดน้ำค้างแข็งที่ว่าถือว่าเป็นครั้งที่4ของปีนี้นะครับแล้วก็เป็นครั้งที่12ของหน้าหนาว เพราะฉะนั้นจุดหมายปลายทางของคนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ไปสัมผัสอากาศเย็นแล้วก็ไปดูนะแม่ แม่คะนิ้งครับแบบนี้แหละครับนี่นะ0
คันนิ้ง
องศาไหมครับโอ้โหนี่ติดลบครับยอดยากจริงๆนะเพราะฉะนั้นนี้อุณหภูมิวันนี้ครับแต่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาอีกแล้วครับวันพรุ่งนี้
มาอีก นั่น
อากาศในประเทศไทยยังเย็นต่อเนื่องครับ
อ๋อ
อุณหภูมิภาคเหนืออีสานลดลงอีกครับประมาณสัก 1-2 องศากรุงเทพมหานครปริมณฑลต่ำสุด 18 องศา
โอ้โหต่ำกว่า 20
วันนี้ต่ำสุด 19 องศานะครับวันพรุ่งนี้หาเสื้อหนาวมาใส่แล้วก็เตรียมปากสั่นอีกได้ครับ
อือหือดีจังเลยนี่คุณสุวิทย์ก็แต่งตัวเหมือนมาจากยุโรปอังกฤษที่ไหน
ครับ ฮะ บอแมนมาจากร้อยเอ็ดมั้ยมาจาก ไม่ใช่
มาจากไหนก็
ไม่ใช่
หล่อเหมือนเดิม อ่ะพาไปหนาวกันต่อค่ะปีนี้เขาว่าโลกร้อนแต่ที่เมืองจีนเมืองฮาร์บินเขาบอกว่าไม่อะมันหนาวมาก
ครับ อ่า อ่า
หนาวขนาดไหนไปดูค่ะนี่
อ่า
หนาวแบบลบ30กว่าองศาคุณสุวิทย์
โอ้ เหรอครับ
เป็นเทศกาลหิมะเมืองฮาร์บินของจีนค่ะเปิดฉากแล้วยิ่งใหญ่มากเมื่อวานนี้นะคะ
เออ โอ้โอ้
เป็นงานใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมาเลย
โอ
งานนี้น้ำแข็งมันเยอะและหิมะเขาไม่มีละลายเนาะคือเขาห้นาวจริงๆนี่หนาวและมีหิมะมากถึง 300,000 ลูกบาศก์เมตรค่ะเมืองนี้เป็นเมืองเอกของมณฑลเฮหลงเจียงอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสูงสุดของเมืองจีนเขาค่ะทางฝั่งนู้นเขาหนาวมากเปิดด้วยการจุดพลุเขาเล่นอะไรกันไม่รู้นี่คุณสวิทย์เหมือนสไลเดอร์ที่เป็นน้ำแข็งอะค่ะเขาชอ้บมากเขาบอกว่ามันหนาวดีโอ้โหถ้าเป็นเราคงยืนเฉยๆ
้ โอ ครับ อื ม อาครับ โอ้ อา ครับ โอ โอ้ครับสวยจริงๆนะ
ก้าวขาไม่ออกนะคะนี่สวยมากคือเป็นเมืองน้ำแข็ง
อื ม ครับ
300,000 กว่าลูกบาศก์เมตรเอามาทำเป็นอะไรก็ได้ค่ะแล้วก็ติดไฟจุดพลุเข้าไปเป็นเหมือนงานเทศกาลน้ำแข็งหิมะที่จัดขึ้นในธีมห้วงฝันฤดูหนาวสายใยรักแห่งเอเชียค่ะเหมือนกับงานมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมฤดูหนาวยังไงอย่างนั้นเลยนะ
เออๆๆ อื มครับ อาๆ เออๆๆครับ
Asian Winter Games ครั้งที่ 9 นะคะก็ที่เมืองนี้เหมือนกันที่จัดขึ้นเมื่อประมาณ
อื ม
อ๋อนี่เดี๋ยวเขาจะจัดอีก ที่จะจัดประมาณเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 7-14 นะคะช่วงวันวาเลนไทน์พอดีการจัดงานครั้งนี้ถือว่า warm ก่อน
อาๆ อา ครับ เออ
warm up ก่อน warm up ก่อนแต่มันหนาวมาก
อ๋อครับ
ด้วยความที่น้ำแข็งเยอะขนาดนี้นะก็เลยเป็นเมืองที่
อื ม
มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่และความหนาวของเขาไว้ใจได้คุณสุวิทย์
เออเท่าไรครับ
ลบ35 ค่ะ
โอ้โฮ
หนาวมากนะคะคือไม่มีแบบหนาวเส้ร็จเนี่ยใส่สเวตเตอร์อย่างคุณสุวิทย์แล้ว10
โอ ครับ
โมงมาถอดสเวตเตอร์แล้วก็เปียกในจักรแลของเขาหนาวทั้งวันและหนาวจริงๆปีนี้หนาวกว่าทุกปีนะคะแต่ก็ทำให้บ้านเมืองเขามีสีสันสวยงามแบบนี้เขาอาจจะชินกันแล้วก็ได้คุณสุวิทย์แต่เราอะ
อา <chuckles> เออครับ อ๋อ เออครับ โอ้ครับๆใช่ๆนี่นะ
แหมหนาวกายไม่เท่าไหร่นะหนาวใจไม่รู้จะทำยังไงดีนะ
เออครับอืม <chuckles> หนาวใจนะครับต้องหาที่พึ่งคุณเดชาเนี่ยนะที่พึ่งอันหนึ่งก็คือว่าดูดอกไม้ก็ได้ครับเปิดศักราชมาอยากให้ดูดอกไม้ต้นไม้แปลกๆนะครับชื่อว่ายางน่องเถาครับต้นนี้
แปลกจริง
เป็นไม้เลื้อยนะครับยางน่องเถาเป็นไม้เลื้อยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับใบออกมาสีเขียวนี่มันแป๊บครับ
เหมือนบ้านบุรีอ่ะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าดอกครับดอกสวยสวยท่านผู้ชมนี่นะเห็นไหมสวยไหมครับ เป็นไม้เลื้อยแล้วก็เลื้อยได้ประมาณสัก10 เมตรไม่เกินนี้นะครับออกเป็นใบเดียวออกมาเนี่ยแต่รูปร่างของดอกนี่ครับสวยแต่ที่น่าสนใจคือมันเป็นยางด้วยคุณเรชาคนโบราณก็คือว่าเอายางมาผสมนะครับประเภทว่าลูกดอกเพื่อยิง
เฮ้ย
ล่าสัตว์ครับนี่แหละครับนี่เป็นประโยชน์นะครับที่บิดเอาไปผสมเป็นอะไรเป็นยาพิษก็ได้ครับนี่นะเห็นไหม
มีพิษมีพิษ แปลกดีนะ
น่า
สวนนงนุชนี่เขาหาอะไรแปลกๆมาให้เราดูนะคะ
ครับ สวยสวยมากครับ
ดอกมันจะหมุนๆเหมือนกังหันนะคะสีแดงๆแต่เป็นตระกูลบานบุรี
ใช่ใช่ ไม่ เคยเห็นครับไม่เคยเห็น
เถาๆเรื่อยๆค่ะ
ครับนะ
อีกอันหนึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนค่ะเพราะว่า ดอกไม้ดอกนี้สวนนงนุชภูมิใจเสนอนะคะกล้วยไม้มิสซิสนงนุชเลยค่ะชื่อตามนี้เลย
โอ้สวยจริงๆอ่ะ
ใครเห็นก็อาจจะคิดว่านี่คือแคทริยานะคะแต่นี่คือสกุลแคทริยาที่เป็นของสวนนงนุชคือเขาเอามาผสมกัน
ครับ อืมครับ
มีลักษณะเด่นคือออกดอก5ดอกต่อต้นค่ะตายแล้วต้นหนึ่งออก5ดอกธรรมดาดอกเดียวก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วนะคะ5ดอกต่อต้นแล้วขยันซะด้วยออก
โอ้ อืม
2-3 รอบต่อปีค่ะ
อืมครับ
ดอกม่วงๆเหมือนแคทริยาแบบนี้นะคะแต่ดอกจะหยักๆแล้วมีหอมหอมมากอยู่ในสภาพอากาศร้อนนี้ชอบเลยนะคะจดทะเบียนแล้วว่าเป็นมิสซิสนงนุชตั้ง้แต่วันที่
อืมครับ โอ
24 ธันวาคมที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษชนะ
โอ้ครับโอ
อุ้ยนี่ภูมิ้ใจเสนอมากเลยนะคะ
ครับ
คือดอกดกมากเป็นแคทริยานี่แหละแต่ดูจะพิเศษกว่าแคทริยาทั่วไปค่ะ
นะ นะ ครับสวยสมชื่อนะครับนี่นะ
สวยมากมิสซิสนงนุช
หลายดอกด้วยนะครับคุณเรชาคุณก็หลายดอกเหมือนกันนะเสื้อคุณเนี่ย
โอ้ โหดิฉัน เต็มๆเลยค่ะวันนี้โดนทุกดอกเลยนะคะบานเลยค่ะ
หลายดอกเต็มตัวเลยนี่นะ
ค่ะ
หมดเวลาพอดีนะครับวันนี้เราจะลาด้วยภาพความสวยงามนะครับในการเปิดงานเทศกาลน้ำแข็งและก็หิมะฮาบินนะที่ประเทศจีนครับ
ดีค่ะ
ลาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย